ไปเห็นมาออมกันบัดนี้ เย็ด เย็ดเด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 ็ด ไปเห็นมาออมก่อนบัดนี้ อ้าว ไปไหนหมดเนี่ย ไปไหนหมดวะเนี่ย ก๊อกก๊อก เต แม่ล่ะ
แม่อยู่ห้อง
เหรอ ตลอดถ่ายวิดีโอนั่น เอออีนี่นะ
ข้าวศีรษะ
เอ้าอันนี้ ยูทูบเบอร์
เฮ้ย ไม่ถ่าย
ไม่ใช่ โอ้ยไม่ได้เจาะจงลงของหรอก เนี่ยยูทูบเบอร์
อ่านกฎยัง อ่านกฎยัง
ฮะ ยังอ่านไม่ออกคน เอาจะไปเลยเนี่ย
กฎหน้าห้องเนี่ย
เจ มาเป็นยูทูบเบอร์กับตาดิ มันได้กี่นาทีแล้วเนี่ย ยุจะไปไหนเนี่ยยุ ฮะ อ๋อจะไปแล้วเหรอ เอาแล้วมากี่โมงเนี่ยยุ
ฮะ
มากี่โมง
พักนึงอ่ะ
แป๊บนึงกันเหรอ
ทำเอง
ไปกี่คน
เอไม่ไป
ไปคนเดียวเนี่ย
ไปเหรอ
เจอยู่เหรอ โอ้ยตาไปก่อนเอ้ยน้าไปก่อนนะปิดดิยุ
ฮะ
เนี่ยปิดเลย น้าจะไปอยู่กับเตแล้วอ่ะ อยู่กับตลอดก็ได้นะ อยู่กับตานี่แหละ เปิดยังเล่นยัง ฮะ เล่นยังคอมเนี่ยเปิดได้ยัง แม่ให้เปิดยัง เปิดกี่โมง
ไม่
ฮะ
ไม่ได้ปวดนะคะ
วันนี้แม่ให้เปิดเหรอ เป็นไรอ่ะ เป็นไร
เล่นเสร็จแล้วเล่นหมดแล้ว
วันเนี้ย ตอนเช้ามานะ
เช้าแล้วก็เย็นเล่นหมดแล้ว
เหรอ เอาหมดเวลาเล่นแล้ว เอาเล่นได้ตอนไหนอีก
พรุ่งนี้
ฮะ
พรุ่งนี้
<laughs> หมดเวลาเล่นพรุ่งนี้ <laughs> ว่าทำไมเวลามันน้อยจัง แม่เล่นกี่ชั่วโมง
ให้เล่นคอมชั่วโมงหนึ่งแล้วก็
ฮะ
โทรศัพท์ แม่เล่นคอมชั่วโมงหนึ่งแล้วก็โทรศัพท์30 เอ้ย40 นาที
40 นาทีวันหนึ่งใช่ไหม อ้าว เขาไม่ได้เล่นอีกเลย เล่นน้อยจังเลย น่าจะให้เล่น2 ชั่วโมงเลยเนาะ
เมื่อก่อน3 ชั่วโมง
เมื่อก่อน2 ชั่วโมง เดี๋ยวนี้ไม่ถึงแล้ว
ไม่ถึง
แล้วไปกับป้าไหมเนี่ย
ไม่ไปค่ะ
นะอยู่กันตลอดแล้ว เอาตาจะอยู่ด้วย อยู่ไหมอยู่กับตา ไปเล่นกับตาไหม ไปเล่นกับตา
ไปค่ะ
เล่นที่ไหน เล่นบ้านตาเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ตาก็ไม่มีใครเล่นด้วยนะมีแต่คนนอนๆนะ ทางนู้นเขาก็นอนหมดทุกคนเลย มาบ้านนี้ก็จะหนีไปส่งของหมดแล้ว <laughs> ไม่มีที่จะไปเลย <laughs> มาหาหลานหลานก็ไม่เล่นด้วยเลย นี่แหละ กินข้าวยัง
กินแล้วค่ะ
กินกับอะไร
กินกับผัดกะเพราค่ะ
แกงผักหวานอร่อยไหม แกงผักหวานอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ฮะ
อร่อย
เดี๋ยวเปิดพัดลมให้ตลอดเลยลูก
เหรอ
ฮะ
โอ้ กินอะไรก่อนนายก รูปกาแฟก่อนเลยล่ะ
เอาป่ะ
เอากาแฟดิบให้เรานะ
เอาป่ะ
ไม่เอากาแฟดิบ ผม เกินไป
ไป
โอ้ย
อร่อยต้องหวานหวาน
ฮะ
อร่อยต้องหวานหวาน
หัวนานต้องหวานๆเขาไปเมียดซี่อ่านพุน
โอ้โห ก็บอกว่าแม่เครื่องเอียงเลยว่าเต้นน้ำลงไป
โอ้ยปวดจุดกาแฟเป็นสีขาวเว้ย
แล้วพ่อมันบ่ได้ประสิทธิภาพเลยแม่ กินแล้วก็อยากนอนเกาอยู่
<laughs> จิตแต่ของหวาน ตาเกิมเกิมเยอะ เอาขอความเข่าดูจังเลย เออ
ภาวะของตอนที่เอายังไงวะซื้ออุปกรณ์มาแล้วอะเงินก้อนสุดท้ายอะซื้อตะแกรงเหล็กซื้อเสื้อผ้าซื้อของไม้แขวนเสื้อทุกอย่างแล้วพร้อมจะไปตั้งราวแล้วแต่อายเพื่อนอะเพราะว่าตอนซ้อมไปขายของไปเรียนหนังสือ
6 นาทีแล้ว นั่งลองตลอด ตลอดจะถ่ายเอาเนี่ย
ยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลยอะที่มหาลัย
ถ่าย
ไปจองตลาดเลยนะว่าตรงนี้จะมาขายตรงนี้แหละ
เป็นไง มาอยู่บ้านอ่ะดีไหมอยู่บ้านอ่ะไม่ได้ไปโรงเรียนดีไหม
แต่ไม่มีหัวใจที่จะแบกของมันอายเพื่อนอะมันอายว่าแบบ
ฮะ
ได้
ในซอยพรพิสารในคลองหกอะคนมันเดินแล้วทุกคนเป็นเพื่อนเราหมดเลยเราก็จี๊ดจ๊าดซอยอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวหันนี้ก่อน เดี๋ยว แล้วอันนั้นน่ะ
ดังมากแต่แบบ
ถ้าไปโรงเรียนอ่ะคิดถึงเพื่อนไหม
ถือของเนี่ยแล้วเดินไปตลาดยังไง
ถึง
ฮะ
ไม่อยากให้เหงื่อ
ถึงค่ะ
คิดถึงเหรอ
แตกไม่อยากแบบเพราะเราเป็นคน keep character ไงเดินแล้วมันก็หน้า
อ้าว ถ้าหยุดแล้วคิดถึงเพื่อนไหม
เป็นภาวะที่ต้องขนของ
ถึง
นะ
ตัวเองจะไปยังไงจำได้
โอ้
ไม่เอา
โหตลอดเห็นในกล้องรอเลยนะเนี่ย
ไปเข้ามา
เตน่ะ
อีเพื่อนพูดแล้วรู้ใจอ่ะ
รอเลย แล้วมีแฟนหรือยัง
เพื่อนคนนึงเป็นทอมเนาะยก
รอยังไม่มีเลย เดี๋ยว
ไปตลาดอีนางชะนีผมฟูผมอะไรบ้าๆบอๆแต่งตัวสมองสมองถือ
อย่าเพิ่งมีนะ
ตะกร้าถือไม้แขวนเสื้อเอาไปกูไปเดินเดินไปแถวไปมึงไปขายโอ้
แฟนนะ อ้าวแล้วเรียนแม่ซื้อภาษาอังกฤษมันเรียนได้
โห ก็เลยแบบ
เรียนเยอะยัง
ที่แบบว่าถ้าไม่ทำ
ยังค่ะ
ฮะ
ไม่ได้หรอกเพื่อนเป็นกำลัง
ยัง
ยังเลย
ใจเป็นกำลังใจ
ค่ะ
แล้วใครสอน
มากเลยแล้วเพื่อนผมแม่งก็มีนะทุกวันนี้เป็นเพื่อนที่
แม่
แม่สอน
จี๊ดจ๊าดมากเป็น
ค่ะ
แล้วได้สอนได้ยัง
ไปหาทางของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ยัง
เหรอเดี๋ยวก็เดี๋ยว
แต่ว่าทุกครั้งที่เจอกันหรือคุยกัน
กะคิดว่าจะเก่งไหม
บอกเป็นเสมอ
ไม่รู้
ต้องบอกคุณ
เจ๋งเดี๋ยวก็เจ๋ง
คนหนึ่งนะ ซึ่งต้องบอก
อีกหน่อยก็เจ๋งละ
มาอยู่ในวงการแล้วก็มาเป็นตลกที่เป็นที่รักและที่ชื่นชมวันนี้เรามีอีกหนึ่งท่านนะคะเป็นตลกที่เป็นครู
ปืดๆละอีกหน่อยนะ แล้ว วันไหนเปิดทีนี้วันไหนเต้ได้ไป
ที่รักเป็นที่ชื่นชมเช่นกันตั้งแต่รุ่นคุณแม่เลย
โรงเรียน
วันไหน
ตอนนี้นะท่านเนี่ยออกไปยืนหยัด
ยังไม่รู้เลยทีป
ยังไม่รู้
อยู่ในตลาด
.4 เลย
ฮะ
แล้วก็
ไปทีป .4 เลย
ขายของอย่างที่ปิงปองทำ
ไปที่ป .4 เดี๋ยวนี้เต้อยู่ปไหน
จน โอ้ก็ต้องบอกว่าเรา
อยู่ป .3
เห็นแล้วเรารู้สึก
อยู่ป.3
ปลื้มใจแล้วก็ภูมิใจจริงๆเอาเดี๋ยวไปพบกับ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวขึ้นป.4 แล้ว
ตอนนี้เราอยู่กับอาหนูดอกกระโดนสวัสดีค่ะ
โอ้ใกล้ใกล้แล้วสิ
ค่ะ
อ๋อขึ้นป.4 แล้วปอะไรต่อไป
เด่นโดดูดี
ป .5
ป.5 แล้วปอะไรอีก
นั่งมองวิดีโอแบบ
ป .6
พ่อดู
ป.6 แล้วก็
เป็นเหมือนรุ่นรถอะกด
ม.1
ม.1 ละ แล้วก็ไปถึงม.6 เลยล่ะถ้าม.6 แล้วทำไง
แต่ว่าชาติที่แล้ว
ม.6 แล้วไปต่อ
พ่อเป็นเพื่อนกันมาก่อน
ต่ออะไร
หนูนั่นแหละคือชาติที่แล้ว
ต่อปีหนึ่ง
มหาลัยล่ะ
นิสัยอย่างนี้
เตจะเป็นอะไร
น่ารักอย่างนี้
อยากเป็นหมอ
อยากเป็นหมอ
ตลกอย่างนี้คือเขาเป็นตลกคาเฟ่นะรุ่น
โอ้หมอไม่กลัวผีนะ
เล่นมุกหยาบ
ฮะ
แต่เป็นที่รักเป็นที่รู้จัก
ไม่กลัว โอ้ อ้าวตลอดได้ละ8 นาทีเนี่ยนะ แล้วตลอดปิดกัน ที่แค่นี้นะตลอดสัมภาษณ์แค่นี้นะ